เปิดภาพล่าสุดอดีตพระเอกบรู๊คดนุพรก้าวสู่วัย ห้าสิบ ปี อีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นมีแฟนคลับติดตามมากมายสำหรับบ้านปุณณกันต์นำทีมโดยคุณพ่อบรู๊คดนุพรและคุณแม่สุวรรณันท์พร้อมด้วยลูกสาวและลูกชายวัยกำลังน่ารักน่าเอ็นดูอย่างน้องณดานดลที่นับวันเริ่มฉายแววความหล่อสวยให้พ่อแม่ได้มาเห็นกันแล้วแถมยังแสดงกล้าพูดกล้าแสดงออกลุยงานในวงการอีกด้วยล่าสุดกบและลูกๆพร้อมใจจัดเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับบรู๊คดนุพรที่เข้าสู่วัยเลขห้าแล้วบรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขอบอุ่นเรียบง่ายสไตล์สี่คนพ่อแม่ลูกพร้อมระบุข้อความว่า Happy birthday to our super lovely daddy นะคะ ห้าสิบ ขวบแล้วขอให้ daddy แข็งแรงอยู่กับพวกเราไปนานๆนะคะวันที่สามเดือนเก้าปีสองพันยี่สิบเอ็ดเวลาเดินเร็วมากแต่ใดๆบรู๊คดนุพรวัยเลขห้ายังคงหล่อออร่าไม่เปลี่ยนเลย